มาเรื่องนี้กันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะใกล้เที่ยงแล้วนะคะหิวกันไหมคะที่สุโขทัยมีซาลาเปายักษ์ครึ่งกิโล ลูกใหญ่จนร้องโอ้โหแถมโชว์เสิร์ฟแบบบีบอย
นี่จะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของผมนะครับ อันนี้คือขนมจีบฮองเฮานะครับ ลูกจะใหญ่เท่ากำปั้นนะครับ ส่วนนี้จะเป็นบิ๊กตีสั่งตายนะครับซาลาเปายักษ์ครึ่งกิโลกรัม ข้างในจะมีทั้งหมด 6 ไส้ครับ มีหมูสับ มีถั่วดำ มีใบเตย มีเผือก มีครีม แล้วก็มีหมูแดงครับ
ท้องร้องขึ้นมาเลยนะคะซาลาเปาลูกนึงเนี่ยก็อิ่มท้องอยู่ท้องแล้วนะคุณผู้ชมค่ะแต่นี่เนี่ยเขาขายกันแบบครึ่งกิโลลูกใหญ่ไซส์จัมโบ้แถมเราเต้นย่องย่องแยงแยงนี่คือเป็นวิธีการเสิร์ฟของเขาคุณผู้ชมค่ะคือต้องไม่ธรรมดาและไม่ธรรมดาขึ้นไปอีกนะคะ yo yo what's up แต่ในมือไม่ได้ถือซาลาเปานะถ้าเต้นแบบนี้ถือซาลาเปาไปด้วยเละสิคะคุณผู้ชมค่ะเอาก็เป็นลีลาจุดขายของทางร้าน ซาลาเปาขนมจีบโจโจ้ฮิปนะคะเขาขายอยู่ที่ถนนบายพาสตำบลปากแควอำเภอเมืองสุโขทัยค่ะเมนูเด็ดของเขาคือบิ๊กตีสั่งตายอ๋อทำไมต้องชื่อนี้อ้าวไปดูก่อนนะคะหน้าตาของบิ๊กตีสั่งตาย เดี๋ยวขนมจีบค่อยๆมาได้ไหมล่ะพอจะเปิดเมนูซาลาเปาและขนมจีบมาให้เห็นจะเอานี่ซาลาเปามาก่อนนะเปานะซาลาเปายักษ์นี้นะคะหนักครึ่งกิโลค่ะมี6ไส้อยู่ในลูกเดียวคุณผู้ชมโอ้ แบะออกมาโอ้ยใช้คำว่าแบะเหรอไม่เอาผ่าออกมานะคะมีหมูสับถั่วดำใบเตยเผือกครีมและหมูแดง คือน้ำลายทีหนึ่งนะคะราคาลูกละ121 บาทถ้าบอกว่าไม่เอาฉันอยากกิน2ไส้ก็115 บาทบอกอ่ะไม่เอาฉันอยากกินไส้เดียวก็111 บาทนะคะนี่ไอเดียบิ๊กตีสั่งตายชื่อเมนูนี้เนี่ยนะคะเขาเล่าให้ฟังว่ามาจากคุณพี่คนนึงเป็นลูกค้าชื่อตีแล้วเฮียตีเนี่ยเป็นลูกค้าประจำเวลามาสั่งของเนี่ยเหมือนแกล้งเลยเริ่มจากสั่งบอกน้องทำซาลาเปาลูกละ 20 บาทให้หน่อยแล้วก็เพิ่มเป็น50 100จนถึง 300บ้างนะคะ
มาสุโขทัยเนี่ยผมแนะนำเลยต้องมาชิมนะร้านเนี้ย ขนมจีบซาลาเปา โจโจ้ทิพย์เนี่ยบิ๊กตีสั่งตาย
เขาบอกว่าก็เลยเอาไอเดียจากเฮียตีเนี่ยที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ยนะ
นอกจากขนมจีบของเฮานะครับเนี่ย ก็ยังมีนี่ซาลาเปายักษ์ครับมันจะมีหกไส้
ทำไปเลยลูกใหญ่ๆไซส์จัมโบ้แล้วตั้งชื่อเมนูว่าบิ๊กตีสั่งตาย
ซาลาเปาที่เนี่ย แป้งก็จะนิ่มนะครับ
ลูกที่ว่าครึ่งกิโลในนั้นก็มี6ไส้ยัดไปเลยนะคะเต็มที่จัดแน่นกันไปเลยทีเดียวอ้าวยังไม่หมดแค่นั้นนมจีบมา
เนี่ยผมก็
นมจีบฮองเฮาลูกใหญ่เท่ากำปั้นเขาบอกเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในสุโขทัยนะคะไส้ในจะมีเนื้อหมูกุนเชียงไส้กรอกไข่แดงเค็มขายชุดละ79 บาทพร้อมผักกระเทียมเจียวน้ำจิ้ม3รสนะคะเป็นไงคุณผู้ชม เขาบอกว่า ยิ้มนะคะ แก้มตุ๋ยนะคะ เอ๊ะ อะไรอยู่ในแก้มเหรอ โอ้แก้มตุ๋ยเชียวนะคะอ้าวอธิบายแบบนี้ทุกอย่างที่เขาขายมาเนี่ยนะคะ เป็นการใส่ไอเดียคุณผู้ชม เพราะอย่างที่เราทราบกันอยู่ช่วงนี้ช่วงโควิดใช่ไหมคะ ร้านอาหารร้านค้าต่างๆ บางทีอาจจะขายของไม่ได้ดีเท่าแต่ก่อน ถ้าเราใส่ไอเดียใส่ความสร้างสรรค์ ให้เกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายที่ทำให้ลูกค้าหันมาอุดหนุนเรามากขึ้นนะคะ แถมช่วงเปิดตัวของร้านเนี่ยเขามีการเสิร์ฟแบบ B-boy ด้วยก็ยิ่งเรียกลูกค้าเข้าไปใหญ่อ้าวสนับสนุนคนทำธุรกิจทุกคนในช่วงยุคโควิดแบบนี้นะคะ ข่าวนี้สิว่าได้สิคะมื้อเที่ยงเนี้ยขนมจีบซาลาเปาไหมล่ะจ๊ะหมดเวลาของสีขยี้ข่าวแล้วนะคะ สวัสดีจ้า สีขยี้ข่าว